ด้วยวิถีชีวิตส่วนใหญ่ที่ทำเกษตรกรรมจึงไม่น่าแปลกใจครับที่ชาวบ้านในตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเขาคาดหวังที่จะใช้แหล่งน้ำในพื้นที่นำมาใช้ได้แบบเต็มศักยภาพหน่อยนะครับนี่เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องที่พวกเขาส่งเสียงถึงผู้บริหารอบต.ชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่ครับนอกจากนี้ก็ยังคาดหวังให้อบต.เองช่วยส่งเสริมอาชีพดั้งเดิมให้คงอยู่เพื่อให้พวกเขามีรายได้ที่มั่นคงครับ อาชีพจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่รวมถึงการทำการเกษตรนี่เป็นอาชีพหลักๆของชาวบ้านที่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ดังนั้นครับการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต. 28 พฤศจิกายนนี้ปัญหาที่ชาวบ้านเขาอยากจะให้ผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาดูแลแก้ไขนอกจากเรื่องการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือหาแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการทำการเกษตรรวมถึงต่อยอดการทำเครื่องจักสานให้คนรู้จักเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้ชาวบ้านมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
พัฒนาแล้วก็ถนนหนทางของไฟฟ้าของเนี่ย ส่วนมากจะจัดสารของจัดสารเข่งอย่างส่งไก่
เรื่องอาชีพอย่างนี้ล่ะ
ส่งเสริมอาชีพก็มัน พัฒนาหมู่บ้านด้วยนะ ส่งเสริมอาชีพนี่ว่า ผลิตอย่างคือไม่ได้ขายอีเนี่ย
อืม
น้ำ การเกษตรอย่างเนี้ย เรามีน้ำแล้วก็สบายอ่ะ ปลูกหยังก็ได้ ที่ผ่านมามันแล้งมันแห้งมันนี่ก็น้ำก็บ่มาบ่มี อย่างหยังก็บ่ได้
มาดูสนามอบต.บ้านตุ่นกันหน่อยนะครับว่าเขาชิงตำแหน่งกันลักษณะของการแข่งขันขับเคี่ยวกันขนาดไหนเขาบอกว่าค่อนข้างขับเคี่ยวเลยทีเดียวครับเพราะว่าผู้สมัครเนี่ยต่างมีชื่อเสียงในพื้นที่ครั้งนี้มีคนที่ลงสมัครนายกอบต. 2 คนประกอบด้วยนายรัฐวุฒิชัยใจกล้าเป็นอดีตนายกอบต.สมัยที่ผ่านมาฐานเสียงค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายบานบุญกั้มเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำแล้วก็เป็นผู้พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วติดตามกันได้นะครับว่าในพื้นที่นี้เนี่ยใครจะได้เป็นนายกอบต. 28 พฤศจิกายนนี้แน่นอนว่าก็จะเป็นประชาชนในพื้นที่ที่จะเป็นคนเลือกคำตอบครับ